โรคภัยไข้เจ็บระบาดนะคะแต่ใช่ว่าการระบาดของโรคจะทำให้ทุกคนบนโลกตายห่าหมด ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนอ่านประวัติศาสตร์มาก็เยอะ ก็ยังไม่เคยเจอ โรคร้ายล้างโลกแบบตายกันทั้งโลกแบบตายกันแบบตายกันแบบตายกันแบบไม่เหลือสักคนหนึ่งก็ยังไม่เคยเจอ ดังนั้นมึงเลือกเลย มึงจะเป็นผู้รอดชีวิต หรือมึงจะเป็นผู้เสียชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ระแวดระแวงระวังเรา จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ข้าวสารอาหารแห้งหมดแล้ว ตอนนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะสังคมไทย ประโคมเรื่องราวน่ากลัวเยอะมากครูเข้าใจค่ะว่ามันจะไม่ประโคมได้ไงครูเชื้อมันไปทั้งโลก ยิ่งกลัวมันก็ยิ่งไป ถ้าเป็นกฎวิทยาศาสตร์กฎแรงดึงดูดนะฮะอะไรที่เราเรียกหา มันจะมาหาเราเสมอ บ้านไหนจังหวัดไหนใครกลัว มันก็ไปเข้าหาคนคนนั้น เหมือนคนจิตอ่อนแล้วผีเข้าอารมณ์นั้นอะเข้าใจความหมายไหมแต่วันนี้พวกเราทุกคนแม่งโคตรโชคดีเลย ที่มีครูสิตา ในวันอาทิตย์คุณหยุดพักผ่อน แต่คุณก็ดูหนังลบๆ ดูข่าวร้ายๆ คุณลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือยัง หาอะไรทำเพิ่มหรือยัง วิกฤตแบบนี้ มึงยังไม่ทำอะไรอีกเหรอ มึงมีเงินเหรอที่จะตุน หรือดูแลอะไรตัวเอง แล้วก็ครอบครัว ส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อให้แม่ยัง มีเงินเก็บสำหรับการรักษาพยาบาลหรือยัง ถ้าอยากรอด อยากเป็นเพชร คุณต้องใช้กฎ ของพระเจ้าเว้ย กฎของพระเจ้าหรือกฎจักรวาล พระเจ้าคือศาสดาทุกพระองค์ ของทุกศาสนา คุณต้องลุกขึ้นมาศรัทธาเว้ย ไม่เชื่อแล้วแต่นะ จะรอนอนตายพะงาบพะงาบแล้วค่อยกลับมาดูคลิปครูสิตาก็ได้ แต่วันนี้ครูให้กฎของพระเจ้าไปค่ะ พระเจ้าจะคุ้มครองคนดีอารมณ์ดีค่ะ สิ่งที่คุณทำอย่าให้จอมมารเข้าครอบงำหัวจิตหัวใจอารมณ์ความคิดของคุณ คุณต้องอยู่ในอารมณ์ที่จูนกับพระเจ้าของคุณได้ คุณจำเป็นที่จะต้องขอบคุณร่างกายคุณตลอดเวลา ขอบคุณสุขภาพร่างกายคุณ 32 อวัยวะ ขอบคุณระบบภูมิของการคุ้มกันของฉันนะ ที่แข็งแข็งที่แสนจะแข็งแรงทรงพลังมาก ดุจพระเจ้าในร่างมนุษย์ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ดีกว่าไปนั่งคิด กูจะเป็นอะไรไหมวะ กูจะเป็นอะไรไหมวะ คุณกำลังเชื้อเชิญจอมมารให้เข้ามาหาคุณ ทุกคำสอนของคนที่เป็นระดับโลก รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหมด ปกติคุณขอพรนะคะ คุณแอบคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าจะช่วยกูจริงๆ ใช่ไหมวะ นึกออกปะแต่เมื่อครูสิตาค่ะ รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ครูรู้เลยว่าทุกสิ่งที่ครู อธิษฐานอะมันเห็นผล ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะหัวใจอารมณ์ความคิดของเรา จูนพลังกับพระเจ้าชัดเจนมาก พลังของเราที่เราปล่อยออกไปทั้งกตัญญูบอกรัก สำนึกรู้คุณมีความสุขปิติสุขร่าเริงเบิกบานโดยเฉพาะอารมณ์เบิกบาน มันคือ เหมือนคนเสพสุขอยู่บนสวรรค์นะแต่ถ้าเราทำตัวแบบ ตะละบ้าตะละกรรมมันเหมือนผีเปรตผีนรกอยู่ในนรกอะ เราจะใช้พลังพระเจ้าไม่ได้ถ้าคุณต้องการพลังจอมมารเอาให้เต็มที่เลยที่ร้องแบบผีหาซาตานร้องไปเลยลูกทุรนทุรายปวดแสบปวดร้อนใจจะขาดจะตายห่าจะตายห่ามึงจะได้ตายสมใจมึงแน่ ทรมานด้วย ในความคิดของมนุษย์ตอนนี้เรากำลังดูข่าวเพื่อปลูกฝังความเชื่อด้านลบๆค่ะและความเชื่อด้านลบๆมันจะทำลายค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขเอนโดรฟินมันหลั่งค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อด้านลบๆคุณฟังข่าวแล้วอุ๊ยคนนั้นก็ตายประเทศนั้นตาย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 สารแห่งความเครียดมันเกิดกับคุณค่ะ และสารแห่งความเครียดนั้นมันเข้าไปทำลายล้างมันเป็นสารพิษมันไปทำลายระบบเซลล์ของคุณทุกตัวค่ะ นั่นหมายความว่ารอวันตาย อยากตายคิดลบ อยากสยบโรคร้ายคิดบวก อย่ากลับตัวเมื่อวันที่มึงติดแล้วและมึงก็บอกว่าแม่ช่วยรักษาหน่อยกูช่วยมึงไม่ได้ มหากาพย์21 วันเลเวล1โปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งของครูสิตาไม่ได้ช่วยคุณแค่เงินค่ะแต่จะทำให้คุณกลับมาแข็งแรงค่ะเมื่อคุณมีความสุขค่ะสารในตัวคุณมันจะคุ้มครองตัวคุณค่ะ ยาที่ดีที่สุดในโลกมันเกิดจากหัวใจของเราเว้ยมันเกิดจากร่างกายของเราแม่งอนุมัติตัวเองให้มีความสุขทำให้สารแห่งความสุขแม่งหลั่งทั่วเรือนร่างแล้วคุณจะหายเจ็บหายป่วยค่ะมันคือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดในตัวคุณคุณทำได้จนกว่าคุณจะถึงเวลาตายค่ะ คุณต้องเร่งผลิตยาอายุวัฒนะของตัวคุณตอนนี้เลยค่ะ